อะไรคนอะไรคนของกาอยู่กับช่องงานด้วยค่ะผมตอนนี้อยู่ในแบบนี้ใช่ไหมนี่ แต่เพิ่มเติมคือวันนี้ชัตเตอร์ใหม่เว้ย ชัตเตอร์ใหม่มาแล้วนี่ผมรู้นานแล้วแต่แต่แต่เพิ่งมาเพราะว่าเพราะว่ากว่าจะหาแบบเจอ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแปลว่าลูกแคนดี้ด้วยนะ คือคือผมจะจะกดเป็นโยพรีเมียมนะก็คือแบบก็คือให้ออกกันไปเหมือนกับไลฟ์สดอะนั่นแหละ เออนั่นแหละคน ก็คือแต่แต่ว่าผมจะไม่ไปนะเพราะว่าผมจะไม่อยู่ในห้องเองนะเพราะว่า เพราะว่าผมต้องมาเล่น สามเอ้ยสอง map อะก็คือมี map นี้กับอีก map หนึ่ง อย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่า map อะไรนะเอ้ยใช่เออใช่เป็น map นี้ เป็น map อืมที่ว่ามันเป็นแบบเพนเนียเป็น ที่ทุกคนยังจำได้ไหมที่ที่ผมไปเอาที่ที่มันจะมี achievement ของของไอตัวตัวชิปปี้อยู่อะ ชิปปี้ที่ที่เราได้ของชิปปี้อะชิปปี้ในเวอร์ชันที่เวอร์ชันนี้เหรอวะ ดู cutscene กันเองนะ ถ้าใครอยากดู cutscene ก็ดูกันเองนะ ถ้าคนเห็นเป็นจอขาวแบบนี้ไม่ต้องเห็นใจนะ คือคือเขาโหลดอยู่ คือมันกำลังจะโหลดอยู่เงี้ยทุกคนต้องเข้าใจนะ โอเค ตอนนี้จอจี้น่าจะน่าจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากใช่ไหม ไหนสินี่ไง โทนี่ โอเคนี่คือโทนี่ โอ้โหสภาพ แล้วโทนี่ก็ครั้งที่แล้วอีกอะ พอสงสัยอยู่นะว่าจอจี้ดูอะไรมา โอเคมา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  อุ้ย แต่ผมก็แอบแอบเอะใจแล้วว่าโทนี่ออกมาจากออกมาจากกลุ่มของมิโน่แล้วเหรอ อ่ะ ใช่ เอาผมแล้วบอกทุกคนไปเลยว่าถ้าถ้ามาเข้าแบบนี้ตอนนั้นไงอ่ะคือคือมันโอ้โห โอ้ my god ก็จับซะหน่อยนะแต่ก็เหอะนะ ตอนที่เดินแบบปกตินะคือเหมือนครั้งที่แล้วที่ที่มันจะเป็นอ่ะ คือตอนที่เดินเดินแบบนี้อยู่ดี ออกไปชั้นล่างกัน ยังไปไม่ได้หรอ โอ้ มันเน้นสดใสแล้วมันดูแปลกๆอะคนดูดิ จอที่คิดอะไรอยู่ นี่ไงเออใช่ อะที่ไหนเนี่ย ฉันที่บอกว่านี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย เอาล่ะเตรียมความหลอนไว้เลยคนไปไป อ่ะถังมัน ก็ถังมันจะตรงนี้ไหม เอ้ย อ๋อ อ๋อ อ๋อมาจากบอลนี่เปล่า เฮ้ยสามารถหลบได้เฮ้ยดูดิ สามารถหลบ piggy ได้แล้วเหรอ เนี่ยมันไม่น่าชนะเราก็ตรงไหนนะ ว้า อ๋ออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โหวังเวงกว่าเดิมอีกอ่ะ พ่อโคตรแม่ พระเจ้ากล้วยถ้วยกล้วยทอด เอฟเฟกต์ดีมากค่ะ ไปไม่ได้ตรงนี้เราเห็นแต่สายฟ้าใจเขียวนะ ไปทางนี้ก่อน โอ้ยตายเหอะ ตรงนี้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหม แต่อันนี้จะเอาไปทำอะไรกับรถไฟเปล่าวะ น่าใช่แหละทุกคนเดี๋ยว เมื่อกี้ผมผมเสียว piggy ว่ะจริงๆคือมันน่ากลัวมาก ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นสมั่งนะเนาะก็จะแบบมันมีฐานอยู่นะ เดินไปข้างหน้าสินะเดินไปเอ้า อย่างนี้แล้วก็ เมื่อกี้ผมเดินไปทางไหนนะ แม่ผมเดินไปทางไหนทางนี้เหรอ ไม่มีรถไฟไม่มีอะไร เอ๊ะเราก็สงสัยนะว่าถังน้ำมันไว้ทำอะไรวะ ถังน้ำมันไว้ทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ได้ดูเขาเล่นมาก่อนก่อนหน้านะคนเพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา ผมเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เนี่ยมาสิบเอ็ดนาทีซึ่งมันก็น่าจะพอเวลาไปเนี่ย โอเคทางนี้เราขึ้นไปนะก็ สงสัยจังว่าตรงนี้มันคือมันมีตัวอะไรอ่ะ ชัตเตอร์นี้มันจะไม่มีบันนี่นะซึ่งผมคิดว่าบันนี่น่าจะเป็นพวกเดียวกันแล้วอะ เอาเดี๋ยวได้ว่ะเอา เกือบ อะ นี่มาไหมอ่ะ มีไหม ไม่มีอะไรเลยแต่เราหลุดเข้ามาได้แล้วทำไม น่าเกี่ยวข้องกับพิธีเปล่า เขาน่าจะเป็นตัวได้คน ต้องใช้กรรไกร โอ้โหดิปากเสียจังเลย โอ้ย เอ๊ะ ฮะ จริงจัง เออช่างไม่เถอะ ผมเดินวนอยู่หลายรอบมานะซึ่งผมยังหาของไม่เจอเลยเว้ย คือถ้าเล่นในแบบนี้โดยโดยที่มันมีความมืดอะมันจะมองไม่ค่อยเห็นเว้ย แต่ที่หลบอันนี้ไม่เอา หลบ แน่ใจเหรอว่าตัวนี้มัน มันตัวอะไรวะเนี่ย แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นศัตรูของเราเลย อยากคิดนะว่าผมเหมือนผมจะไว้ใจพี่จี้ง่ายอะ ทำไปก่อน พอหยิบกล้วยแล้วไม่กดนะ อะไรวะน่ะ แต่ผมแบบคือคือคือผมงงมากว่าเออเจ้าของแมวเขาทำอะไร ต้องไป ต้องการไก่กันไก่มาตัดนี่สิ จี้กับจี้ บรรยากาศใช้ได้นะทุกคนดูดิ บรรยากาศเขาทำดีนะเพราะว่าบรรยากาศมันดูแบบออกไปทางหลอนๆหน่อยอะ มันก็เป็นบรรยากาศที่แบบคือคือเราก็ ใครที่เป็นสายหลอนหรือว่าสายอะไรมันเนี้ยคือเขาจะชอบมากเลย ส่วนใหญ่ชอบกันแบบแบบหลอนๆแบบเนี้ยคือเขาจะชอบกันด้วย อ๋อ ต้องให้กวดาจรกวดาจร อ๋อแล้วเราก็ไม่ได้ดูตรงนั้นโถูก ต้องไปสุดทาง ข้ามหมอนี่ไปเถอะอย่าสนใจ เอากลวยมา ไปทางนั้น เอากลวยมาไว้ห้องนั้นสินะ ก็อาจใช้เวลานานนั้นจากการที่ที่จะผ่านหนึ่งผ่านหนึ่ง chapter นะ เพราะว่า chapter หนึ่งอ่ะผมยังงงอยู่ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างอะ ว้าว ต้องใช้นี้ มามัน ไปสุดทางเดี๋ยวจะน้ำมันเอง แล้วก็ไปเดิม ผมไม่ค่อยไว้ใจหมอนี่วะ ยังไม่เจอศัตรู piggy ยังไม่เจอพวก piggy นะ ก็หางมันแล้วเนี่ย อืมยังงงอยู่ เอ้ยเดี๋ยวเอาพูดกันเลย อ๋อพูดถึงกันไกลโถ จี้ไปจี้ไป ไปทางนี้ ขึ้นบน ทางนี้ทางนี้ เจอใจส้มเหมือนใจแดงใจส้ม ใจส้มมานี่ ใจส้มอยู่ข้างหน้านู่นเลย โอ้โมไม่เห็นโน่เลย ตอนนี้สัตว์ตัว piggy ยังไม่ไม่ยังปรากฏตัวมานะปรากฏตัวมาแต่อีซอมบี้หรือเปล่านะ เห็นแขนยาวๆอยู่ ใจส้มตรงนี้ ใจเขียว ใจเขียวใช้กับอันนั้นปะอันอันนั้นมันใจเขียวว่าใจส้มหรือว่าใจ โอเคใจเขียวด้วย โอเคระเบิดจะระเบิด what the fuck ถ้าเปิดตรงนี้ไม่เจอ สรุป ตรงนี้เอา โอเคตรงนี้เป็นนี่ เอะใจอยู่ว่าตรงนี้อ๋อ เขาบอกใช้กับอะไรได้อะ เวลามันยากมากเลยทุกคนเลย ชัตเตอร์ชัตเตอร์ในนี้แม่ง คือแต่อันคือคุณทำมาทำมาดีมากนะคือ คือแบบแบ่งจากจาก piggy ปกติให้กลายเป็น piggy แบบนี้คือหลอนมากอะ บรรยากาศคือได้นะดูดิ แต่การที่เล่นคนเดียวมันก็มีโอกาสที่จะแบบคือมันหาเยอะมากนะคนจริง อะระเบิด โอเคได้ระเบิดอันต่อไป ตรงนี้มีให้ให้เอาแจนจะดำมาด้วย แต่สีดำเหรอสีดำ กับอันนี้ โอเคได้ไหม แค่มาเนี้ยคน ใช้แจแดง แจแดงเหรอ ไปดูข้างล่างอีกทีสิว่ามันจะมีอะไรต่อไหม ต้องให้ผมคงต้องไปดูละ ผมคงได้ไปหาวิธีผ่านเองหรือว่า ว่าจำเป็นต้องดูเอาสินะดูพวกพี่ๆเขา ย้อนอย่างนั้นนะย้อนอย่างนั้นเราเอะใจแล้วว่าโดนนั้นเขาล็อกใคร เคไปเลย ตอนนี้สภาพดูแย่กว่ากว่าปกติละเธอดิ เอ๊ะ แจสีดำเหมือนกันเหรอ เอ๊ะมีตรงนี้ด้วยเหรอ แจฟ้าไม่เจอแจนี่ไม่เจอน้ำแยไม่เจอ การหาของอันอันนึงคือคือในความมืดนี่คือยากมากนะ ไม่ของที่มันแบบสว่างสว่างเส้นจะพวกแบบกุญแจบ้านแจแดงมาเนี่ย แล้วมันยังไม่ได้อยู่แล้วไม่ทำอะไรไม่ได้ก่อน ความน่าต้องหาแต่ทำใช่ไหม ไม่เจออะไร กำลังหาอยู่ว่ามันมีของตรงไหนอีกไหม เฮ้ยคือหาแทบไม่เจอเลยเว้ยทุกคนคือแบบคือมันเป็นที่แบบยากมากอะ ถ้าเดี๋ยวผมจบคลิปไปก่อนทุกคนแป๊บงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่า อืม จบไปนะเอาว่าจบคลิปก่อนคนบ๊ายบายทุกคน